Here we go, oh, oh. Screaming out, oh, oh, oh. 장난은 집어쳐 세상을 바꿀 control. Here we go, oh, oh, oh. Alright. ARGBANG 너에게 닥칠 큰 너의 생각 그 이상 그 찬란한 별들의 작은 외침. 내 영혼을 담아 노래할래. 내 목소리를 온 세상에 울려 퍼지게 더 크게 sing it. 1, 2, 3 발 맞춰 끝까지 정상에서 지치는 법을 몰라 만족할 줄도 몰라. 365 all days we've been going and going and on. 난 포기 못해 아직 살아있기에. Everybody 모두 다 소리쳐 또 한 번 휘몰아쳐. Here we go, oh, oh.
มันต้องเข้าขากันใช่ไหมเวลาเล่นฟุตบอลเนี่ยหมายรับส่งอะไรมีปัญหาบ้างไหมคะกับเพื่อนเขาเห็นบอกว่าเพิ่งเข้ามาปีนี้ปีแรกอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงที่ผ่านมาก็เท่าที่ผมทราบก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นภายในทีมเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็เหมือนกับแบบเพิ่งเปิดฤดูกาลได้มาประมาณ
ครับ
3-4 แมตช์
ครับ
ความเป็นทีมเวิร์กก็อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ก็คงจะใช้เวลาอีกสักพักครับ
ครับ
ถึงจะเข้าที่เข้าทางครับแต่โดยรวมก็
แล้ว
เล่นกันเป็นทีมดีครับผม
แล้วอยากให้เล่าเกี่ยวกับนัดที่ไปแข่งมาล่าสุดเลยครับวันเสาร์ที่ไปแข่งกับกาญจนบุรี FC ใช่ไหมครับ
ครับผมก็
บรรยากาศ
แมตช์ที่ไปเยือนกาญจนบุรี
มันเป็นไงบ้าง
FC ที่ผ่านมาก็ ครึ่งแรกก็ถือว่าเราทำผลงานกันได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็โดนทางกาญจนบุรีทำประตูขึ้นนำไปก่อนแต่พอครึ่งหลัง ทางโค้ช
ครับ
พี่หยำวันชัยหยำชนะนี่คือมีการ
ครับ
แก้เกมวางเทคนิคแล้วก็ครึ่งหลังพวกเราก็รวมแรงรวมใจกันสู้ก็ได้ รับผลที่ดีต่อมาก็คือได้รับชัยชนะกลับออกมา
ครับผม
ครับผม
ค่ะแล้วนัดต่อไปจะไปแข่ง
ก็เป็นแมตช์ที่ดีอีกแมตช์หนึ่ง
ค่ะแล้วนัดต่อไปจะไปแข่งที่ไหนต่อคะ
ครับ ก็แมตช์ต่อไปแข่งในบ้านนะครับเจอกับ ลพบุรี FC ครับผม
แล้วรู้สึกไงกับแฟนคลับการตอบรับของแฟนคลับทางจังหวัดสมุทรปราการบ้างเห็นโค้ชบอกว่าแฟนคลับจังหวัดสมุทรปราการนี่แบบตามเชียร์เราตลอดเลย
ก็เท่าที่ผมได้สัมผัสกับแฟนบอล
ครับ
แต่ละทีมแล้วก็เท่าที่เคยเห็นมาก็ สมุทรปราการเป็นรู้สึกแบบ กองเชียร์รู้สึกว่าจะเชียร์แบบเป็นเหมือนกับแบบคือสมุทรปราการจะอยู่เป็นแบบครอบครัวใหญ่เลยนะฮะ
ครอบครัวใหญ่
แล้วก็การเชียร์นี่ก็คือใช่จะเชียร์แบบ
อบอุ่นเลย
ตลอด90นาทีนี่คือเขาจะร้องเพลงเชียร์ไม่หยุดเลยไม่ว่าผลจะออกมาชนะเสมอแพ้หรือไงนี่เขาจะให้กำลังใจนักบอลในทีมตลอดแล้วก็อยู่กันแบบ
ครับ
เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับผมบางทีก็เขาก็มาร่วมซ้อมร่วมอะไรมาร่วมเล่นกับเราภายในทีม
อันนี้ อันนี้ความรู้สึกของผมผมไม่ได้เคยเป็นนักเตะ
ฮะ
เวลาเมื่อพี่ลงไปเตะฟุตบอลเนี่ยแล้วมีคนมาเชียร์เราเยอะอย่างเงี้ยเมื่อเราวิ่งอยู่ปุ๊บแล้วมีเสียงเชียร์มาเรารู้สึกไงครับพี่รู้สึกไง
มันเหมือนกับแบบ ถ้า แฟนบอลเชียร์ทีมที่เราเล่นน่ะ
ครับ
คือมันเหมือนกับแบบนักเตะมันทำให้นักเตะมีกำลังใจ
ครับ
ในการที่จะเล่นให้กับทีมที่ตัวเองเล่นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าบอลเมื่อเราซ้อมมาเต็มที่
ครับ
แล้วเราตั้งใจที่จะเล่นแมตช์นี้เต็มที่แต่ว่าไม่มีกองเชียร์ไม่มีคนดูมันก็เหมือนกับแบบ มันขาดอะไรไปอย่างเราจะเล่นไปเพื่ออะไรบางทีมัน
อืม
ถ้าไม่มีกองเชียร์มันก็เหมือนกับแบบมันไม่มีแรงจูงใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
พูดซะน้ำตาคลอเลยพี่
ถ้าอย่างนั้น
ก็พูดจริง
อยากจะให้ฝากอะไรไปถึงกองเชียร์นิดนึงที่ตามเชียร์เรานะคะ ว่าอยากจะฝากขอบคุณหรืออะไรถึงกองเชียร์
รู้สึกยังไงกองเชียร์มั้งครับ
ใช่
ก็ต้องกราบขอบพระคุณแฟนบอลสมุทรปราการที่ไป ร่วมเชียร์ ทุกแมตช์ ที่ผ่านมาแล้วก็ ทางผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมสมุทรปราการทั้งสตาฟโค้ช ทุกคนก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะพยายามให้ได้
ครับ
ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดเพื่อที่จะตอบแทนกับแฟนบอลสมุทรปราการทุกคนครับผม
ครับผมเรียกว่าพี่เขาพูดมานี่เรารู้สึกได้ว่าพี่เขาพูดมาจากใจและจริงใจด้วยนะครับก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับที่เป็นแฟนของ SC สมุทรปราการครับก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วว่ากองเชียร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเตะ
อืม ใช
ครับผม่ถ้ายังไงก็มาเชียร์กันเยอะๆนะครับไม่ว่าผลจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยกันเชียร์ต่อไปครับทีมของเราเองด้วยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อนะคะยังมีนักเตะตำแหน่งอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อเห็นบอกว่ามีชาวต่างชาติมาเตะด้วยนะที่ทีมนี้
ครับผม ใช่ครับผม ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปตามดูกันดีกว่าค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
When I see you, I run out of words to say. I wouldn't leave you, 'cause you're that type of girl to make you stay. I see the guys trying to holler, girl, I don't wanna bother you, 'cause you're independent and you got my attention. I be your baby father, girl, I just wanna show you that I love what you are doing.
เขาวิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเขากลับมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามดูกันนะคะ ว่านักเตะต่างชาติ คนนี้เขามีฝีไม้ลายมือยังไงนะคะ Hello Hello
A red wine.
Hello Can you speak Thai
นิดหน่อย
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 นิดหน่อยนิดหน่อยก็ชัดเลย
นิดหน่อย โอเค
นิดหน่อยก็ชัดเลย
<laughs> โอเค
คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาอยู่กับนักเตะ FC สมุทรปราการครับคราวนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับพอดีผมสองคนต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยจะได้ใช้เลย
ใช่ เออ
ฮัลโหล
Hello, nice to meet you.
ฮัลโหล
Yes, sir.
โอเคโอเค go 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 ครับ
Okay.
Where you come from?
เออ
From England.
อินมา
อังกฤ
I play ครับ
ษ
อังกฤษ
แมนยู
Sure.
ลิเวอร์พู ล
Man U, Man U, sure.
แมนยู
Man U,
มาชัว
ชัวร์โอเค
yes.
โอเค ไม่คุยเราลิเวอร์พูล
I love Man U. Okay. <laughs> See you. <laughs>
This is Anfield
โอเค
Oh no.
โอเคครับ
<laughs> Theater of Dream.
แนะนำตัวนิดนึงครับพูดไทยได้นะครับคุณผู้ชมครับเห็นอย่างนี้พูดไทยได้ครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็ดดี้ครับ
เอ็ดดี้
นี่ครับนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
เอ็ดดี้
ชัดมาก
เล่นอยู่ตำแหน่งอะไรครับ
Center
Center
Position, what position I play? Center, center half.
Center half.
Can play back four and defensive midfield.
ครับผม
Midfield
Defensive midfield and defender. I'm better defender, yeah.
ถ้าเทียบกับนักเตะนี่คือ
ประมาณตำแหน่ง
ตำแหน่งของ
มิดฟิลด์
มิดฟิลด์ใครเล่นล่ะในแมนยูอ่ะแมนยู
Same, same.
Same same.
Fletcher.
เฟรเชอร์
Fletcher, Fletcher. ใครอีก Fletcher Fletcher ดีกว่า ไม่ใช่คาริกนะคาริกดีกว่า
มาอยู่นี่กี่ปีแล้วคะ
อ๋อ1 เดือนแล้ว
หนึ่งเดือน
ใช่ใช่ใช่ I come Thailand many times, 10 times I come for holiday.
อ๋อไปกลับ
But this time I stay one month now at สมุทรปราการ
รู้สึกยังไงกับสมุทรปราการมีความรู้สึกยังไง
มีความสุขอ๋อมากๆครับ Here is like a family. They take me inside and look after me like a family. It's a very good club. Very happy here.
Happy.
Yes, very much.
การที่อยู่ที่
มากครับ
การ
ครับผม
ครับ
แล้วเคยได้ลงแข่งขัน เป็นตัวจริงกับที่นี่แล้วหรือยังคะลงแข่ง play
Play game.
Play game.
When coming soon, coming soon. Waiting for ITC from England, transfer certificate from England and finish the visa, all the document finish. This week we Lopburi 50-50, maybe next week. After next week I can play. But I go to all the games and support this team. The fan club here is very good.
ครับผมเรียกได้ว่านะครับคุณผู้ชมครับ การที่นักเตะทีมต่างชาติมาเล่นที่เมืองไทย
ค่ะ
แต่ก็ยังมีความรักในจังหวัดสมุทรปราการของเราครับพี่
ใช่ค่ะก็คือเขาชื่นชอบนะคะบอกเลยว่าชื่นชอบจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็แฟนคลับนะคะที่ว่า
ครับ ครับ ใช่
friendly นะเออแล้วก็มีน้ำใจนะคะ
นี่ ครับผม
แล้วก็มีอะไรก็คอย
เหมือนใช่เหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
ใช่เหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันนั่นเองนะคะ
ครับผม เรียกได้ว่าครับครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้นะครับทั้งชาวนักเตะทีมชาติไทยของเรา
ค่ะ
สมุทรปราการที่เป็นคนไทยนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับงั้นก็ต้องขอเอ็ดดี้ขอบคุณคุณเอ็ดดี้ด้วยนะครับครับผมครับผม
ค่ะแล้วก็ ชาวต่างชาติ เอ็ดดี้ ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
Thank you.
ครับ
Do you remember? Remember? Do you remember? Remember? Do you